สิ่งที่ทุกคนควรรับมันไม่ใช่จากหน้าจอแต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากกว่าตอนนี้ผมอยู่แก่งกระจานเพชรบุรีและที่นี่บ้านถ้ำเสือ
A few moments later.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่จังหวัด
เพชรบุรี
เรามาอยู่ที่บ้านถ้ำเสือ
ถูกต้องเลยครับบ้านถ้ำเสือที่นี่ก็อยู่ที่แก่งกระจานนะฮะดูด้านหลังเราวิวแม่น้ำนี่ไหลเชี่ยวเลยเย็นๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวแนว Camping
มาดูกันนะคะว่าที่บ้านถ้ำเสือที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะ จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะคะทุกคน
ต้องครับไปสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกางเต็นท์กันก่อนแล้วกันนะ
โอเค ไปกางเต็นท์กันนะ
ไป
ไป
1 hour later.
ตอนนี้นะฮะเราก็ได้มาอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับของบ้านถ้ำเสือ
บ้านถ้ำเสือ
นี่
เขาทำน่ารักมากเลยนะ
แนะนำเลยนะครับใครที่จะมาลานกางเต็นท์ของที่นี่นะครับผมนะ
ใช่ค่ะ ลมเย็นมากน้ำเย็นมากแล้วก็ตรงเนี้ยที่เรานั่งอ่ะบนร้านกาแฟข้างบนอ่ะ
ครับ
มันข้างล่างมันก็จะแบบว่าสนามหญ้าใช่ไหมมองไปก็คือมองวิววิวดีมากค่ะ
สนามหญ้า ติดลำธารน้ำแบบคือสดชื่นนะถ้าใครที่ได้มาเล่นนะครับแล้วก็ที่นี่เราก็จะมีไม่ว่าจะเป็นลานกางเต็นท์แล้วก็จะมีเป็นบ้านพักด้วยมีสระว่ายน้ำราคาไม่แพงเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าใครสนใจที่จะติดต่อเข้ามาพักที่บ้านถ้ำเสือแห่งนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะบ้านถ้ำเสือนะครับไม่ใช่วัดถ้ำเสือนะอย่า
บ้านพัก บ้านถ้ำเสือนะคะ ถ้าปักหมุดไปว่าถ้ำเสือนี่คือเข้าการไปแล้วนะ
ต้องดูให้ดีอันนี้อยู่แก่งกระจานเพชรบุรีนะถ้าเลี้ยวหัวไปบึงกาฬนี่ไม่ใช่นะอันนั้นคือวัดถ้ำเสือนะแต่ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบ้านถ้ำเสือนะเข้ามาสักพักนึงคือยังไม่เจอถ้ำเลยนะ
ไม่เจอเสือด้วย
<laughs> ไม่เจอเสือ
แต่ก็ยังไม่อยากเจอ
โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้
ไปดูบรรยากาศนะคะของที่นี่ในมุมต่างๆในโซนต่างๆนะคะว่าจะมี มุมสวยๆมุมไหนบ้างนะคะ
ครับผมไปเลยครับ
ไปเลย
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นแล้วนะที่เราต้องประกอบอาหารกันเช่นเคยนะครับผมเมนูวันนี้มีอะไรบ้าง
นี่ดูดิ
ขาไก่ซุปเปอร์
มันยังไม่สุก
แล้วเดี๋ยวมาทางนี้กันเลยดีกว่า
ว้าว
นี่เมนู
ไก่
ไก่ย่างเทริยากิ
ไก่ย่างธรรมดาพอพี่ เบื่อเทริยากิแล้วตอนนี้
ประเดิมชิ้นแรกเป็นไงบ้าง
ไม่สิพี่
What the fuck
ไว้ครู
มันต้องมีชิ้นไหว้ครูก่อนชิ้นแรก ส่วนน้องแชมป์ นี้จะเป็นฝ่ายให้กำลังใจ ให้กำลังใจเสมอ
ที่ต้องการ
ช่วงนี้นะเดี๋ยวมาดูพี่บูดีกว่านะจัดทำเนื้อลิปอายให้ทุกคนได้กินกันนะ
ทีเด็ดเลยครับ ทีเด็ดไม่มีอะไรเลยมีเกลือ
เกลือ
อันนี้
เกลือหิมา
เนื้ออะไรเนื้ออะไรนะ
เนื้อ อะไรวะแม่งทิ้งไปแล้ว
ตอนนี้เราจะมาดูเนื้อของน้องบูนะฮะว่าจะเสื้อกระพือกันแค่ไหน
ดูเนื้อตอนนี้เนื้อของพี่บูเราออกมาเป็นต้นแล้วตอนนี้
ผมสวยงามมากเดี๋ยวไปดูเนื้อเราอีกทีก็แล้วกันว่าจะเป็นแบบไหน
จัดไปครับ
เฮ้ยใส่กัญชาด้วยนะอันนี้
ใช่
ทีเด็ดเลย
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ยเหมือนกัญชาจริงเนี่ย เฮ้ยเหมือนจริงกิน
โรสแมรี่โรสแมรี่
เฮ้ยเหมือนจริงเหมือนจริง
เราสต๊อกราดหน่อย
โอ้โห
อันนี้เป็นน้ำสต๊อกนะ
เป็นน้ำมันนี่แหละ
โอ้โหมันค่อนข้างที่จะ
นี่แรเลยนะแรหน่อยนะ
คือกูไม่กล้าแดกนะครับตอนนี้มันสวยงามมากฮะ
โอ้ my god
อันนี้เป็นเนื้อที่น้องบูทำขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วสเต็กดูหน้าตากันทำฮะ มันช่ำไปถึงหัวใจ มีผักอะไรเนี่ยอะไรว่าผักอะไรฮะโรสแมรี่
แล้วก็บรอกโคลี่
บรอกโคลี่
แล้วก็บิลลี่ชาแนล
billy channel เฮ้ย แล้วก็โอ้โหอันนี้ ฟักทองด้วย
แต่ชิมลองชิมให้ดูดิ
ลองชิมฮะเราทำการชิม
ชิม
เขาว่าสเต็กจะให้เนื้อจะกินเอาให้สุดตรงเนื้อตรงกลาง
โอเค
โอ้โห แร่
อะไร
แร่ดูจะกูจะกินไม่ได้ อันนี้ก่อนชิ้นเล็กเอาเราชิ้นเล็กเราอันนี้เรา อ๋อ
โอ้โหลิ้น
ความรู้สึกเหมือนได้เลียร่องดากของสาวๆเลย
ถ้าอีกหน่อยก็ได้นะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อีกาหมอขนาดอีกาหมอขนาดอีกาอีกาหมอขนาด
อีกะหมอขนาด
กลับมาที่ครัวบ้านๆของเราดีกว่าฮะขาไก่ซูเปอร์เป็นไงบ้าง
กับดูครัว
กลับมาดูครัวกลับมาดูครัวโอ้โหดูนี่ดูนี่ จากเมื่อกี้เนื้อ ribeye นะอันนี้กลับมาน่องไก่นะเป็นไงบ้างจานเบ
สุดยอดเลย
เมนูนี้
ถ้าเรียกให้หรูหน่อยก็คือ chicken tin เมื่อกี้เนื้อ ribeye มาดูเนื้อทีโบนครับ สั่งมาจากวากิวญี่ปุ่นมัตสึสกะญี่ปุ่น Japan ดูหนังก่อนครับ มันแทรกดูจากการแพ็คใส่ถุงก็รู้แล้วฮะนี่ฮะมันแทรกแล้ว
เจอเกตของเรา
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
แดกไม่ได้
ชุดนี้นะครับก็เป็นเมนูปลาเผา เผา ดูเดี๋ยวให้ดูน้องแชมป์ เมนูปลาเผาโรยเกลือโชว์หน่อย
กวนตีนขมับแม่ง
ตอนนี้นะครับ เวลาก็ใกล้เที่ยงคืนแล้ว ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 3-4 หน่อนะฮะมาที่นี่ ต้องงดเสียงนิดนึงนะเสียงดังไม่ได้ แม้กระทั่งหายใจก็อย่าหายใจแรงนะครับ อากาศก็เย็นๆสบายๆเมาไปเรื่อย อันนี้ เดี๋ยวพอหนังท้องตึงก็หนังตาย่อนตามนะครับผมกับข้าววันนี้เต็มโต๊ะอีกแล้ว
One hour later.
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วนะฮะมีคนหิวฮะ เลยจัดเมนูพิเศษ
มาเป็นสุดยอดของเมนูในค่ำคืนนี้นะครับ
จัดเมนูพิเศษไปในค่ำคืนวันนี้ก่อนที่จะอาบน้ำเข้านอนกันนะเพื่อความซาง นี่เลยเขาเรียกว่าเมนู
เมนูนี้จะได้เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าเมนูเหลือแดก เหลือแดกจากอะไรต่ออะไรก็มารวมอยู่ในหม้อนี้
ข้าวต้มหมูย่าง
ข้าวต้มหมูย่าง
เกิดมาผมเพิ่งเคยได้ยิน พรุ่งนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนกันแล้วกันนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผม อรุณสวัสดิ์ทุกคนในยามเช้าเลยแล้วกันนะครับผมนี่เลยตื่นมานอกเต็นท์เราเปิดเต็นท์มาก็จะเจอวิวสวย เจอแม่น้ำลำธารเลยด้านหน้าของเรา ว้าว ดูนะครับ สังเกตจากพี่ที่เขาเดินเลยซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะต้องใส่ชูชีพเล่นตอนเช้ามาน้ำลงเยอะมาก ทุกคนนะ โอเคครับเดี๋ยวขอไปทำภารกิจส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพามาดูวิวสวยๆแล้วกันนะครับ
ช่วงเช้านี้นะฮะเดี๋ยวมาดูพี่บูดริปกาแฟกินกันก่อนที่จะกลับบ้านกันดีกว่านะฮะแล้วพี่บูได้โชว์ฝีมือหน่อย
5 4 3 2 action ขั้นตอนการทำนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเติมน้ำก่อนข้างใต้กาประมาณขีดมันมีขีดบอกนะครับก็มีกาแฟจากดอยช้างไปตามเขา ดีพอดี 4 ออน
โอเค
ก็ปลาข้างบน ข้างบนกา
2,000 years later.
วันนี้มาชมพี่บูตกปลานะฮะ โอ้โห
ถ้าเหวี่ยงต้องเทก่อนเลย
ปลามีไม่มีเราไม่สนใจเราเอาถ้าเหวี่ยงเทกันนะ
เทไปก่อนเทก่อนถ้าเหวี่ยง
ดู
ช้อน
นี่ช้อนเขาเรียกว่าช้อนนะช้อนยังไงล่ะ
ช้อนแกง
ไม่ช้อนบนดูอันนี้นี่อันนี้ช้อนบนมือชี้เสียงมันต้องดังฟิวฟิวฟิวด้วยนะ ทำเบ็ดอ่ะ เก็บทุกคนครับตอนนี้นะพี่บูเราก็ได้กำลังได้ทำการตกปลาเรียกว่าการตกปลาแบบบลูทูธนี่เป็นไงการเวี่ยงมันต้องฟิวฟิวฟิวเสียงมันต้องฟิวเบ็ดเอามาดิเอาเบ็ดมาเอามา
ผมตกเหยื่อสดผมไม่ได้ตกเหยื่อปลอม
เอามา
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ตอนนี้นะผมอยู่ในส่วนของเกาะกลางของบ้านถ้ำเสือนะฮะซึ่งเป็น signature ของที่นี่เลย ใครมาก็ต้องนี่ต้องแย่งสถานที่ตรงนี้ก่อนเลยครับทุกคนครับใครมาก่อนได้ก่อนนะแล้วที่ตรงนี้ คือที่เรียกว่า signature เลยใครมาก็ต้องจองแน่เป็นไง บรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับทุกคนครับแนะนำที่นี่
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลาที่เราจะเก็บของแล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม
อืม แล้วค่ะ
แล้วนอกจากใครที่จะมากางเต็นท์หรือว่าจะมาพักบ้านพักก็ได้นะฮะเราก็จะมีบ้านพักให้มีร้านกาแฟให้มีอาหารขาย
อืม ใช่มีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ครับทุกคนครับ
แล้วก็พื้นที่กว้างขวางนะคะจะแบ่งโซนเนาะ
จะมีโซนขึ้นอยู่ตามที่เราชอบเลยว่าเราชอบโซนไหน
อืม มาก่อนเลือกก่อน
ถูกต้องครับห้องน้ำดีมากสะอาดนะฮะแนะนำเลยอีกสถานที่หนึ่งนะกับบ้านถ้ำเสือ
ใช่ สถานที่ที่เนี่ยที่เรามาค่าบริการเท่าไหร่นะ
ค่าบริการเพียง150 บาทต่อคน
อา
นะฮะไม่มีค่าน้ำค่าไฟเพิ่มแล้วก็ถ้ากลับแล้วยังไงก็อย่าลืมเก็บขยะนะฮะ
ใช่
กลับ
เก็บขยะไปทิ้งด้วย
เอากลับไปทิ้งข้างนอกด้วยเอากลับไปทิ้งที่บ้านอะไรประมาณนี้เพราะว่าที่เนี้ยคือคนมาค่อนข้างเยอะแล้วเขาจะไม่มีที่ทิ้งขยะให้ นะเดี๋ยวขยะมันจะล้น
อืม ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะคะทุกคน
ครับผม แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยแล้วกันนะฮะ
ถ้ามีอะไรหรือว่าอยากให้เราไปที่จังหวัดไหนนะคะในช่วงนี้มีอะไรเด็ดๆแนะนำ
คอมเมนต์ไว้เลย
คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ครับผมสำหรับเราสองคนแล้วก็ทีมงานพวกเราขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่แล
เจอกั้นใหม่ทริปหน้า
ว บ๊ายบาย
Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been?